ที่เห็นอยู่นี้ก็คือฝุ่นบนหลังตู้นะครับ โอ้โห มันเยอะมากเลย วันนี้ผมจะชวนคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านมาดูดฝุ่นหลังตู้นะครับ ปกติเราดูดฝุ่นทำความสะอาดบ้านเนี่ย เราก็จะดูดแต่พื้นเนาะ เราอาจจะลืมไปว่าบนหลังตู้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับพื้นนั่นแหละ แต่ว่าเราไม่ค่อย เรามองไม่ค่อยเห็นมันนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเรามองไม่ค่อยเห็นนี่แหละ เราถึงแบบไม่รู้ว่ามันมีฝุ่นเยอะขนาดนี้ อันนี้ในห้องนะครับ ในห้องนอนห้องแรกผมไปดู โอ้โห นี่คือฝุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ ที่มันอยู่ข้างบนเนี่ย คือทำความสะอาดนะ ไม่ใช่ไม่ทำเลยนะครับ แต่ว่าประมาณสักสักพักหนึ่งอ่ะ ประมาณสักสิบกว่าวัน ยี่สิบวันมันมาอีกแล้ว มันกลับมาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเลยใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดแบบนี้ มันง่ายดี ปกติผมเอาผ้าชุบน้ำแล้วก็บิดหมาดๆเช็ดเนาะ บางทีมันติด มันติดตรงตู้ติดอะไรอย่างเงี้ย แบบเอาออกยากนะครับ บางทีมันก็เช็ดไม่ถนัด ถ้าเป็นผ้าแห้งนะ มันจะฟุ้ง มันจะฟุ้งมากเลยนะครับ เข้าจมูกเข้าตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้ระคายเคือง ฝุ่นพวกเนี้ยบางทีเรามองไม่เห็นใช่ไหม มันเป็นอ่าบ่อเกิดของคนที่เป็นไซนัสเป็นหวัด เป็นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คัดจมูกเมื่อไหร่ก็ไม่หายสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยใช้เครื่องดูดฝุ่นแบบเนี้ยมาดูดมันง่ายดี มันเป็นผ้าใบอย่างเงี้ย อันนี้เป็นตู้ผ้าใบนะครับ ก็สามารถดูดได้นะนะฮะขนของเครื่องดูดฝุ่นตัวเนี้ย อันเนี้ยเครื่องดูดฝุ่น Alectric นะครับ มันมันค่อนข้างที่จะละเอียด คือมันดูดฝุ่นได้ละเอียดมากนะครับ แล้วก็มันไม่ได้ดูดแบบ ติดไปเลยนะนะมันสามารถดูดได้ ถ้าเป็นล่างๆแบบข้างล่างอย่างเงี้ย เราก็พอมองเห็นใช่ไหม มันก็ยังดูดได้สบายอยู่ แต่ถ้าตรงไหนที่มันลึกๆที่แบบเข้าไม่ถึงเราก็ต้องต่อท่อแบบนี้นะครับ อ่า เนี่ยก็ระวังด้วยนะครับ เวลาดูดฝุ่นตู้เนี่ยก็อาศัยบันไดที่มั่นคงเนาะ ถ้าเป็นเก้าอี้เนี่ยมันก็อาจจะ หักได้นะครับ บางคนตัวหนักตัวใหญ่อะไรอย่างนี้นะนะครับ ก็ต้องดูด้วยเหมือนกัน อันนี้เห็นไหม ผมก็ดูดตั้งแต่ ฝั่งนู้นมายันสุดเลยนะครับ อันนี้ดูดสบายนะครับ มันไม่ฟุ้งด้วย คือมันเข้าในเครื่องหมดอะนะฮะ บางทีในห้องนอนเนี่ยเห็นไหมครับ ห้องนอนเด็กๆ เมื่อไหร่ก็ไม่หายเป็นหวัดสักทีอะไรเงี้ย นี่จะให้ดูว่าฝุ่นแค่แค่หลังตู้นะครับ หลังตู้สี่ใบ ไม่ได้ดูดข้างล่างเลยนะครับ นี่คือฝุ่นที่มันอยู่ข้างบนเห็นไหมครับ โอ้โห นี่คือแบบสาเหตุของภูมิแพ้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูดบ่อยๆนะครับ มันทำให้ผมรู้ว่าควรจะดูดให้บ่อย ดูดทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พอเสร็จแล้วก็เททิ้งแบบนี้ครับ ง่ายๆเนาะฮะ แล้วก็ เอาไปวางแล้วก็ชาร์จแบตไว้นะครับ อ่ะ ขอบคุณนะครับ